นั่นก็โกงมาทุกรัฐบาล
กินอยู่แล้ว
เนี่ยหน้างานเป็นแบบนี้
ตรวจสอบไม่ได้ด้วยนะ ห้ามตรวจสอบด้วยนะ ก็รู้อยู่ใช่ไหม ไม่ตรวจสอบสิแต่รู้แต่ตรวจสอบไม่ได้
เอาส่งไต้หวันเนี่ยภูเขาก็เยอะมาก่อนมาอยู่ เอาไปกินบ้านนี่นะไปกลับพักร้อนอ่ะ แล้วมันเป็นหน้าฝนหน้าอะไรมันหนา
ตัวช่างเชื่อมมาแล้วรอสอบเชื่อม สบายจังเลย เนี่ยไปทำอะไรกันมา
ห้องอาหาร
ฮะ
เก็บขวดห้องอาหาร
เป็นไงสบายไหมล่ะ
ทำไง
ตอนนี้ว่าปลอมปลอมนั่นละ เห็นสุเทพบ่ สุเทพอะ เทพ
เดี๋ยวมา
ไปไหนอะ
อยู่นู่นเลย ไปกวาดมาด้วยกันเก็บกวาด
อ๋อ
กากหมูก็ให้เย็นนะ
ฮะกิน จะกินกากหมูอีก
เอ้าหน้ากากมันเนี่ย
เออใช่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 ให้หัวหน้าเขาซื้อมาให้เนาะหัวหน้าเขาซื้อหน้ากากหมูมาอีก3 หัว
เย็นนู่นน่ะ
เออ
ว่าเย็น
เห็นคนไทยขับครบลิฟต์อยู่ เริ่มงานใหม่ โอเคเดี๋ยวแค่ดีละ เดี๋ยวหัวหน้าจะว่าเอา